อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม Cities Skylines นะครับ ก็ตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ เกี่ยวกับ mod ล้วนๆเลยนะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยนะครับ แบบว่าถามกันมาเยอะพอสมควรนะ แบบพี่ใช้ mod อะไรบ้าง mod นี้ใช้งานยังไง มี mod ไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าผมใช้ mod อะไรบ้างนะคร่าวๆนะครับ การใช้งานคร่าวๆ แล้วก็ mod ที่ผมใช้งานประจำๆนะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมมาให้ใน อี พี นี้นะ ก็ถ้ามีอะไรข้อมูลตกหล่นไปบ้างหรือผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ mod แรกกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ mod แรกนะครับจะชื่อว่า Fire Road Anarchy นะครับ ก็คือเป็น mod ที่ช่วยในการสร้างถนนนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นมาที่ถนนนะ แล้วก็ถ้าเรายังไม่ลง mod นะครับ เราไม่สามารถสร้างถนนให้มันตัดอย่างนี้ได้นะ เนี่ยมันจะติดแดงนะเห็นไหม มันจะตัดไม่ได้นะครับ แต่พอเราลง mod ไปแล้วนะครับ แล้วก็กด Ctrl A นะ ไอตัวนกก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็สามารถตัดถนนได้เลยนะ เนี่ยตัดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับ mod ตัวนี้ คือมันจะเป็นบางมุมอ่ะ อย่างเช่น เอ่อ การเข้ามุมตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือยังไม่เปิด mod นะ อ่ะเนี่ยพอไม่เปิด mod เห็นไหมมันสร้างไม่ได้นะครับ แต่พอเปิด mod ปุ๊บ กด Ctrl A ปุ๊บ นี่เห็นไหมสร้างได้แล้ว ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับในการสร้างถนน แล้วก็แบบสามารถ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ จำกัดให้มันเป็นแบบพื้นราบอย่างเดียว ทางยกระดับอย่างเดียว สะพานอย่างเดียวได้เลยนะครับ ก็มากดตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม กดเข้ามานะครับ มันก็จะมีแบบเป็นกรอบตรงนี้เด้งขึ้นมานะ อันแรกก็คือจะผมขอใช้ภาษาผมแล้วกันนะ ไอ้กลมๆเนี้ยคือแบบปรับไปตามพื้นดินนะครับ อย่างเช่นพื้นดินอันนี้มันเรียบนะ มันก็จะเป็นทางเรียบๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเจอเป็น เอ่อ เป็นหลุม เป็นแม่น้ำ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสะพานให้นะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้เป็นถนนติดดินอย่างเดียวนะครับ ก็กดอันนี้ได้เลยนะ แบบให้มันเป็นทางเรียบติดดินไปเรื่อยๆอ่ะ เวลาเจอสะพาน เอ้ย เวลาเจอแม่น้ำนะครับ มันก็จะถมดินให้เลยนะ แบบว่าให้มันเท่ากันน่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ เห็นไหม มันจะถมดินให้เลยนะ อะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็คือเหมือนเป็นทางยกระดับนะครับ ด้านบน ก็เหมือนคล้ายๆสะพานแหละ อะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือสะพานนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นรูปแบบสะพานแทนนะครับ อันนี้ก็คืออุโมงค์ อุโมงค์ใต้ดินนั่นเองนะ เนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ mod นี้คร่าวๆนะ การใช้งานประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้จำกัดรูปแบบถนนนั่นเองนะ เราอยากได้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้ mod นี้ได้เลยนะ Fire Road Anarchy นะครับ mod ตัวที่สองนะครับ ชื่อว่า Precision Engineering นะ ก็เรียกว่าเป็น mod ที่ใช้ร่วมกันแล้วกันนะครับกับ mod ตัวแรกนะ ก็ไว้สร้างถนนนั่นเองนะครับ มันจะได้แบบมีความแม่นยำมากขึ้นนะ อย่างเช่นการหมุนองศาอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถกดตัว shift ได้นะ แล้วก็ดูเส้นตรงนี้เลยนะครับ ว่าอยากให้มันเป็นองศาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ก็เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนมันจะ เอ่อมีการ snap ให้นิดนึงนะ ตามความรู้สึกนะครับ เวลาเล่นนะ เนี่ยบอกความละเอียดหมดเลยนะครับ ความยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ก็เป็นการสร้างถนนที่มีความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับ mod นี้ เอามาช่วยเสริมได้นะ เราอยากให้มันหักศอกกี่องศา เลี้ยวโค้งยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็แบบ mod นี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ เวลาเราสร้างถนนนะครับ ใช้ควบคู่กัน อันนี้ก็มีแค่นี้แหละ mod ตัวนี้คร่าวๆ อ่า mod ตัวที่สามนะครับ ตัวถัดมานะ อันนี้ผมขอไม่ได้เรียงหมวดหมู่แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไล่ดูเอ่อ list เก่าๆของผมนะ มันก็ไม่เรียงอยู่แล้วนะครับ เอาเท่าที่เห็นแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะแนะนำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ mod ที่สามชื่อว่า Pop and Tree Anarchy นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น mod เอาไว้ตกแต่งก็ได้นะครับ อย่างเช่น เอ่อเราสร้างเป็น สถานีดับเพลิงแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ แล้วเห็นไหมมันไม่มีต้นไม้เลยนะครับ เราก็สามารถใส่ต้นไม้ได้นะ ที่ mod ตัวนี้เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ สังเกตตรงนี้เห็นไหม Prop and Tree Anarchy Off อยู่นะครับ ให้กด Shift P นะ เราก็สามารถใส่ต้นไม้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยก็ใส่ไปได้เลยนะ เป็นแบบ mod ตกแต่งนะวางบนถนนได้ด้วยนะ แต่ถ้า mod ปิดอยู่ก็ใส่ไม่ได้นะ เห็นไหม เนี่ย เป็น mod ตกแต่ง อันนี้คือการใช้งานนะคร่าวๆ เท่านี้เอง mod ตัวนี้ ต่อมากาดอกจันไว้เลยแล้วกันนะครับ mod นี้นะ mod ที่สี่ ชื่อว่า Move It นะครับ mod นี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะเอ่ออธิบายง่ายๆก็คือ mod นี้สามารถย้ายได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนต้นไม้สิ่งปลูกสร้างของตกแต่งอะไรพวกนี้เอา mod นี้เป็นตัวย้ายเลยนะครับ แต่ว่า mod นี้มันต้องการ mod เสริมด้วยนะก็คือเอ่อ Prop Precision นะครับ แล้วก็ Prop Snapping นะ มันจะมีขึ้นมาตรงด้านข้างนะครับ ก็เวลาโหลดก็โหลดให้หมดด้วยนะ แบบว่า mod ต้องการ mod เสริมอะไรประมาณนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะ mod A ต้องการ mod B ในการทำงาน mod B ต้องการ mod C ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันจะพ่วงไปเรื่อยๆนะครับ มันเลยเยอะไง แต่ว่าจริงๆใช้แค่ไม่กี่ mod เองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ ก็กดที่ตรงนี้เลยนะ Move it เนี่ยก็ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นตัว dot ตัวนี้นะครับ ในการเอ่อลากอะนะ เนี่ยก็ลากดึงได้เลยนะครับ ย้ายให้มันเป็นรูปทรงยังไงถนนถนนอะไรอย่างเงี้ย ย้ายได้หมดเลยนะ แล้วก็อย่างเช่นสถานีอันเนี้ยก็กดย้ายได้เห็นไหมวางบนถนนก็ได้เนี่ย ย้ายไปไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่เราจะจินตนาการนะไอ้ต้นไม้ไว้ตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ย้ายได้หมดเลย แล้วก็มันมีตัวเลือกให้เลือกด้วยนะครับ อย่างเช่น อันนี้คือการคุมนะ ก็เราจะคุมแค่สิ่งปลูกสร้าง คุมแค่ต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาใช้งานนะก็ติ๊กออก สมมุติว่าผมจะเอาแค่ต้นไม้แล้วกันนะครับ ก็เนี่ยคุมต้นไม้ไป แล้วก็เลือก เนี่ยก็ลากแค่ต้นไม้เห็นไหม การใช้งานประมาณนี้นะครับคร่าวๆ แล้วก็ mod นี้นะครับสามารถ Copy สิ่งของได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเราสร้างเอ่อเป็น pattern ไว้แล้วอ่ะ เราก็สามารถมาคุมได้เลยนะอ่าอย่างเช่นมีต้นไม้กับสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็คุมนี่เลย ชึบ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมที่มันมีสี่เหลี่ยมสองอันนะ กด Copy ครับ แล้วก็ได้แล้วเห็นไหม เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็กดวางได้เลยเนี่ย เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ mod เนี้ย Move It ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ต่อมาก็เป็น mod ที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เห็นท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะ เกี่ยวกับการปรับพื้นดินนะครับ ก็ mod นี้ชื่อว่า Extra Landscaping ทู นะครับ ก็หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะ มันจะมีให้ใช้เยอะขึ้นนะครับ สามารถปรับพื้นดิน ปรับ แร่ต่างๆ ให้มันเพิ่มได้นะ ปรับน้ำก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก่อนแล้วกันนะ อย่างเช่นผมจะขุดดินเป็นรูปหน้ายิ้ม อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ เห็นไหมก็ขุดเป็นรูปหน้ายิ้มแล้ว ปุ๊บ อ่ะหน้ายิ้ม รูปดาว ปุ๊บ อ่ะเป็นรูปดาวแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สามารถใส่น้ำได้นะ กดที่แผ่นน้ำตรงนี้เลยนะครับ ใส่น้ำตรงนี้คือเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ความคุณภาพของน้ำอ่ะว่าจะให้มันเยอะให้น้อยขนาดไหนนะครับ ผมก็ขอเป็นน้อยๆแล้วกัน อ่าสร้างประมาณนี้ แล้วก็เลือกปรับให้มันลงมาครับ สีขาวนี่คือระดับน้ำนะ เห็นไหม เวลาเราเลื่อนลงนะครับ น้ำก็จะน้อยลงนะ เอาให้มันอยู่แค่ในในบึงนี้ก็พอนะครับ อะไรประมาณนี้ ปรับดินปรับน้ำ แล้วก็ปรับเป็นตัวแร่ต่างๆนะก็มากดตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยก็ระบายสีไปเลยครับ ตรงนี้อยากให้เป็นแร่เหมืองแร่ก็เพิ่มได้ อยากให้เป็นน้ำมันก็เพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวการเกษตร อันนี้ก็เพิ่มไปนะ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ตัวนี้ ส่วนใหญ่ผมก็ปรับพื้นดินนะนะให้มันเรียบขึ้น แบบว่ามันมีเครื่องมือสะดวกเยอะขึ้นไง ปรับฟรีด้วยนะครับตัวนี้นะ ปรับแผ่นดินให้มันเรียบขึ้นเนี่ยเท่ากัน อันนี้เรียบซะ วิธีการใช้นะครับก็โหมันก็บอกลำบากเหมือนกันแฮะ ต้องลองไปกดใช้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการยกดินขุดดิน อันนี้เป็นการเกลี่ยดิน วิธีการเกลี่ยดินอย่างเช่น สมมติว่าเราอยากให้มันมีระดับเท่านี้ก็กดคลิกขวาที่ตรงที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปกดคลิกซ้ายมันก็จะไหลไปเห็นไหม ต้องลองไปใช้ดูครับ บางทีผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ต้องลองไปกดใช้ดูนะครับ อันนี้คือการแนะนำคร่าวๆ วิธีการใช้ mod ตัวนี้นะครับ ปรับแผ่นดินประมาณนี้ อ่ะเสริมให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ mod ปรับแผ่นดินนะ สมมุติว่าเราแบบเอ่อทำผิดทำเยอะเกินนะครับ สามารถกด Ctrl Z ได้นะ มันก็จะย้อนกลับมานะเห็นไหม เนี่ยย้อนกลับมาหมดเลยที่เราขุดไปเมื่อกี้ อันนี้ย้อนได้นะครับประมาณนี้อ่า ถัดมาก็เป็น mod เอาไว้หาของนะครับ ก็ชื่อว่า Find It นะ มันจะเป็นรูปไอ้แว่นขยายเนี่ยก็สามารถ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ว่าต้องการอะไรนะ ถ้าเราแบบโหลดสิ่งของมาเยอะก็พิมพ์หาได้เลยนะครับ อย่างเช่น เอ่อคาอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่เราที่เราโหลดมาเอาไว้หาของนั่นเอง mod นี้ไม่มีอะไรนะครับ ง่ายๆ แค่นั้น มาต่อ mod ถัดไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ในเมื่อเราโหลดเอ่อโหลดสิ่งของมาเยอะโหลด mod มาเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะ ชื่อว่า loading screen mod นะครับ เคยเห็นไหมที่เขาเอามาแชร์ในกลุ่มนะครับ มันจะเป็นแบบ เอ่อตารางอะไรก็ไม่รู้อะมีสีเทาสีเหลืองๆอะไรขึ้นมาตรงนี้นะครับ เวลาโหลดเกมอะตอนเข้าเกมนะครับ มันจะช่วยให้โหลดได้ไวขึ้นนะ ถ้าเราไม่ได้ลงตัวนี้เวลาเราโหลดเข้าเกมแล้วเรา mod เยอะของเยอะโหลดเป็นแบบเป็นชั่วโมงอะยังไม่เข้าเลยมั้ง แต่ว่าถ้ามีตัวนี้นะครับก็จะช่วยโหลดได้นะ ช่วยโหลดให้ไวขึ้น ต่อมาก็คือที่นึกออกนะครับก็คือ mod ปลดล็อกแผนที่นั่นเองนะครับ ก็ให้ได้ แปดสิบเอ็ด ช่องนะ หมดนี่เลยนะครับเนี่ยหมด map ตรงเนี้ยสามารถสร้างเมืองได้ทุกที่เลยนะ ก็ชื่อว่า แปดสิบเอ็ด Tiles นี่สำเนียงเป็นไง เออ ก็คือปลดล็อกทุกช่องเลยนะครับ แปดสิบเอ็ด ช่องนะ หมดนี่เลย รู้สึกว่าตัวเกมปกติจะได้แค่ เก้า ช่องเองนะครับ ก็ประมาณตรงกลางตรงนี้นะ นิดเดียวเองนะครับ ประมาณนี้ เอ่อ ถัดมาก็เป็น เอ่อ mod เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ เห็นไหมที่เป็นหลอดๆขึ้นมา ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะชื่อว่า Super Demand นะครับ ก็คือความต้องการสูงสุดเลยนะ เราก็ได้สร้างเมืองไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องดูว่าเออตอนนี้คนต้องการเมืองเท่าไหร่ต้องการการค้าเท่าไหร่ต้องการอุตสาหกรรมเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาเต็มหลอดตลอดเลยนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับก็จะขอรวบไปสาม mod เลยนะ มันจะคล้ายๆกันนะครับ เป็น mod เกี่ยวกับการตกแต่งเพิ่มสิ่งของอ่ะนะ อันแรกก็คือ more beautification นะครับ ก็เอาไว้เพิ่มสิ่งตกแต่งอะนะ อย่างเช่นม้านั่ง เอ่อ น้ำพุ เสาไฟ กำพงกำแพงอะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะ มันมีเป็นพันๆนะแล้วแต่ว่าจะไปหาเลือกเอาเลยแล้วกันนะครับ ชอบอันไหนโหลดอันนั้น เอ่อ อีกอันนึงเป็น Popable Rico นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นแบบสิ่งปลูกสร้างสวยๆอ่ะ อย่างเช่น Rico ที่ผมโหลดมาเป็นพวกนี้นะครับ เห็นไหม เป็นแบบอพาร์ตเมนต์สวยๆอะไรตามนี้เลยนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเยอะนะ มันมีเยอะอ่ะ แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้อันไหนนะครับ สามารถไปโหลดได้เลยนะ ผมถือว่าเป็นสิ่งตกแต่งแล้วกัน ไอ้พวกนี้นะครับ อีก mod หนึ่งถ้าจำไม่ผิดจะชื่อว่า Pop Growable นะครับ ก็เอาไว้แบบประมาณว่าเราสร้างตึกแล้วตึกมันจะไม่หายนั่นเองนะ อันนี้เคยมีคุณผู้ชมถามมานะแบบว่าสร้างแล้วตึกหายทำยังไงนะครับ คือความต้องการของตึกอ่ะมันจะมีนะอย่างเช่นเอ่อต้องการการศึกษาเท่านี้ความเป็นอยู่สูงสุด อะไรประมาณนี้นะความปลอดภัยเท่านู้นเท่านี้ขยะโอเคไหมไฟฟ้ามีหรือเปล่า แต่พอมันสมมติว่าความต้องการมันไม่ครบอ่ะมันก็ตึกก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ตึกก็จะไม่ขึ้นด้วยนะ แต่ถ้าเรามี Pop Growable นะครับ เราก็สามารถเลือกในหมวดนี้ได้เลยนะ Growable สามารถเติบโตได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะเลือกเป็นความหนาแน่นสูงสุดเลยแล้วกันนะครับ ที่อยู่อย่างเงี้ย เราก็สามารถกดสร้างได้เลยนะ แต่ถ้าเราไม่มี mod นี้นะครับ มันก็จะแบบเนี่ยพอวางปุ๊บแล้วถ้าเรากดเริ่มเกมอ่ะ ตึกมันก็จะหายไปนะครับ อะไรประมาณนี้พอเข้าใจไหมอ่าเรียกว่าสาม mod รวบเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้แอบสังเกตไหมผมวางตรงนี้ไม่ได้นะครับ วิธีการแก้ก็คือให้กด Ctrl A ก็วางได้แล้ว มันก็จะไปผูกกับ mod ตอนแรกอะที่ผมบอกไปอะเออมันก็จะวางได้นะเห็นไหมเนี่ยให้นกมันหายไปอะเออ mod มันจะเชื่อมกันอย่างเงี้ยเออผมก็ไม่รู้จะบอกไงดีอะเออ <laughs> มันหลายๆ หลาย ๆ ตัวรวมๆกันน่ะเออเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะ ตามภาษาผมแล้วกันนะครับ หวังว่าน่าจะเข้าใจนะครับ ต่อไปเป็น mod ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ เป็น mod หลักๆนะที่ผมใช้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับการปรับแสงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองปรับให้ดูนะ มันชื่อว่าเอ่อ Ultimate Candy Eye นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะครับ คือเราสามารถปรับแสง เออ นี่ไงเห็นไหม Ultimate Candy Eye นะครับ ปรับแสง ปรับโทนภาพ ปรับเวลาอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็อย่างให้ดูแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมไม่ปรับแสงนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ รีเซ็ต โบ๊ะเห็นไหม มืดเลยนะครับ มองไม่รู้เรื่องเลยนะ จาก map สวยๆนะครับ กลายเป็น map อะไรก็ไม่รู้นะ เออ เห็นไหมไม่สวยเลยนะครับ แต่ว่ามีแสงช่วยนะ มันก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไปเซตไว้อะนะ แล้วแต่คุณผู้ชมตั้งค่าเลยนะครับ ว่าจะให้สว่างเท่าไหร่ เอ่อ แสงตกกระทบอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไปปรับเลือกได้เลยนะ แล้วมันก็จะมีเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นฟิลเตอร์แล้วกันนะ เออ ประมาณฟิลเตอร์นะครับ ก็สามารถเลือกปรับได้นะ อันนี้ก็โทน temperate โหลดก็จะเป็นประมาณนี้ โทน tropical ก็ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ไปหาโหลดเอานะครับ มีเพียบเลย ชอบแนวไหนก็เลือกปรับได้เลยนะครับ เนี่ย mod นี้ก็เอาไว้ปรับแสงนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็น mod ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ มันทำให้การเล่นมีอรรถรสยิ่งขึ้นนะนะ แบบว่าสวยสมจริงมากขึ้นนะครับ แต่ผมก็เซตค่าได้ประมาณนี้ อันเนี้ยก็โอเคนะครับ ก็ดูสวยดี สว่างดี เหมือนเป็นแบบอนิเมะอะไรประมาณนั้นที่อยากได้นะครับ แล้วแต่การปรับของแต่ละคนนะ mod ตัวนี้ นี่ผมว่าคร่าวๆก็หลักๆมันประมาณนี้แหละ mod หลักๆที่ผมใช้นะครับ เออแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับสำคัญเลยนะเพิ่งเห็นนี่เลยตัวนี้นะครับ ชื่อว่า ที เอ็ม พี อี นะอะไร President อะไรสักอย่างเนี่ยนะเออก็คือ mod การปรับการจราจรนั่นเองนะครับ คือเราสามารถปรับให้มันไม่ต้องเลี้ยวซ้ายมีไฟแดงไหมความเร็วเท่าไหร่รถต้องเลี้ยวมาทางนี้ทางขวาทางซ้ายทางตรง เอ่อเคลียร์รถห้ามจอดถนน อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับก็คือการปรับการจราจรอ่ะเออเรียกง่ายๆนะครับ อ่าอย่างเช่น อ่ะตรงเนี้ยความเร็ว เนี่ยผมก็เลือกไว้อ่าสักอ่ะแปดสิบสมมุตินะครับก็กดไปอะไรประมาณเนี้ยการใช้ mod มีสัญญาณไฟอะไรไหมก็กดได้นะครับเนี่ย ให้ระวังรถทางซ้ายทางหลักทางรองอะไรก็เลือกไปนะ บังคับให้รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็มากดที่ตรงนี้นะครับเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว อะไรประมาณนี้เลือกเลนเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเห็นไหมก็ปรับแต่งได้เลยนะครับก็คือ mod การจราจรนั่นเองนะ แก้ปัญหาแบบรถวิ่งเลนเดียวนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าช่องคุณนัทนะครับเขาจะทำแบบเจาะลึกเลยนะถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการจราจรนะครับก็แนะนำให้ไป ชมที่ช่องคุณนัทเลยนะครับเขาทำมาค่อนข้างดีนะอธิบายชัดเจนเลยนะครับว่าแต่ละตัวทำอะไรบ้างนะแบบจับเวลาไฟแดงเท่าไหร่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวลองไปดูได้นะครับถ้าใครสนใจนะอันนี้ผมแค่แนะนำคร่าวๆเฉยๆนะครับ อีก mod หนึ่งที่ผมใช้หลักๆเลยนะครับก็คือเอาไว้ดูเมืองนั่นเองนะก็คือ mod นี้นะครับ Auto Walking อะไรเนี่ยก็สามารถ ไปดูในเมืองได้อะเออเป็น mod ชมเมืองกันเนี่ยมันจะมีเหลืองๆขึ้นมานะครับเป็นกล้องเหลืองๆเนี่ยก็สามารถกดได้นะ เนี่ยแล้วก็ดูเมืองแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้นะครับ เอาไว้ชมเมืองนั่นเอง สามารถลงไปเดินได้ไหมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเออเนี่ยเดินได้นะ เออเนี่ยเดินได้เดินได้ เราเดินได้เองเลยนะครับ นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ที่ผมใช้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นแล้วนะอันนี้คือ mod หลักๆนะครับ มีประมาณเท่านี้แหละที่ใช้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าขาดอะไรไปไหมอะไรอย่างงี้นะครับตอนที่เล่นในคลิปอ่ะนะ ก็เดี๋ยว อี พี นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นการแนะนำ mod นะที่ผมใช้ประจำประจำนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการแนะนำคร่าวๆนะไม่ได้เจาะลึกนะครับว่าแบบเฮ้ยอันนี้ต้องปรับเท่าไหร่อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะต้องลองไปใช้ดูนะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ โอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย